สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เวทีสนทนาของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกัน 2 มุมมองเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่ากลับมาร้อนแรงอีกครั้งของฟิลโฟเดนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมาก ๆ ยิงไป 2 ประตูช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะโบรุเซียดอร์ทมุนด์ไป 4-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีบทสัมภาษณ์หลังเกมที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับสภาพจิตใจแล้วก็บรรยากาศในทีมด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วบทสัมภาษณ์นั้นนะครับ ก็จุดประกายคำถามสำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนให้เขากลับมาฟอร์มดีได้ขนาดนี้กันแน่ คือมันเป็นการที่ตัวโฟเดนเองสามารถก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากส่วนตัว แล้วก็กลับมาเล่นด้วยรอยยิ้มอย่างที่เขาบอกได้อีกครั้ง หรือว่ามันเป็นผลพวงจากพลวัตของทีมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เป็นเรื่องความสามัคคีใหม่ที่เกิดขึ้นในแคมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันแน่ครับ
ค่ะ ซึ่งประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มีพื้นฐานมาจากคำพูดของฟิลโฟเดนเองกับทาง TNT Sports หลังเกมนั้นนะคะ รวมเป็นมุมมองของผู้จัดการทีมอย่าง Pep Guardiola ด้วย ซึ่งดิฉันจะนำเสนอในมุมที่ว่าการฟื้นตัวทางสภาพจิตใจ แล้วก็ทัศนคติเชิงบวกของตัวโฟเดนเองเนี่ยแหละค่ะ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ปลดล็อกฟอร์มเก่งของเขาออกมา
ส่วนผมนะครับ จะขอเสนอภาพที่อาจจะต่างออกไปนิดหน่อย โดยจะให้น้ำหนักกับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม แล้วก็พลวัตภายในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลมากกว่า ในการอธิบายการกลับมาโชว์ฟอร์มด่างอย่างน่าประทับใจของเขาในครั้งนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอเริ่มก่อนเลยนะคะ จุดที่ดิฉันคิดว่าสำคัญที่สุดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากของโฟเดนเองเลยนะคะ คือประโยคที่เขาบอกว่า ผมกำลังสนุกกับมัน I'm loving it แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผมแค่ต้องเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ซึ่งผมกำลังทำอยู่ I just need to play with the smile on my face, which I'm doing. คืออันนี้มันเป็นการบ่งบอกถึงสภาวะภายในของเขาโดยตรงเลยนะคะ เขาไม่ได้กำลังพูดถึงแท็กติก หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นหลักในประโยคนี้เลย แต่กำลังพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวสภาวะทางอารมณ์ของตัวเอง แล้วเขาก็ยอมรับแบบค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ ว่าปีที่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ใช่แค่สำหรับตัวผมเอง แถมยังใช้คำว่ามีปัญหาทางจิตใจด้วยซ้ำซึ่งมันชัดเจนมากนะคะ ว่าเขาต้องผ่านการต่อสู้ภายในตัวเองมาไม่น้อยเลยจริง ๆ แล้วผลลัพธ์มันก็สะท้อนออกมาในสนามไงคะสองประตูในเกมกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ลูกแรกที่ปั่นโค้งเสียบมุมล่างอย่างแม่นยำ ลูกที่สองที่เลี่ยงตัดเข้าในแล้วซัดด้วยซ้ายคมกริบเลย มันคือคุณภาพที่มาจากความมั่นใจ ความสามารถเฉพาะตัวที่แบบกลับมาเต็มที่แล้ว สถิติ 4 ประตู 3 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ รวมถึงการเป็นนักเตะอังกฤษอายุน้อยที่สุด ที่ยิงในแชมเปี้ยนส์ลีกครบ 20 ประตู
เทียบเท่าสถิติแกเรต เบลแล้วก็แซงหน้าตำนานอย่างโรนัลดินโญ่ไปแล้วด้วยซ้ำ อันนี้มันคือบทพิสูจน์ของการกลับมาของโฟเดนคนเดิมที่เรารู้จัก แล้วก็ที่สำคัญนะคะคำพูดของ Pep Guardiola ที่พูดไว้ก่อนเกมกับดอร์ทมุนด์ด้วยซ้ำว่าโฟเดนอยู่ที่นั่นแล้ว he is already there นะคะ มันยิ่งตอกย้ำว่าในสายตาของผู้จัดการทีมแล้วเนี่ย การฟื้นตัวในระดับบุคคลมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ดังนั้นดิฉันจึงเชื่อมั่นมาก ๆ ค่ะว่า การที่โฟเดนได้รอยยิ้มกลับคืนมา แล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายทางจิตใจมาได้ คือหัวใจหลักของการคืนฟอร์มครั้งนี้ค่ะ
ครับผมไม่เถียงเลยครับว่าฟอร์มของโฟเดนตอนนี้ยอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ แล้วการที่เขากลับมามีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องมองให้กว้างกว่าแค่คำพูดเรื่องรอยยิ้มนิดนึงนะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือโฟเดนเองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับปัจจัยแวดล้อมในทีมไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ เขาพูดอย่างชัดเจนเลยนะ ถึงความสามัคคีใหม่ในฤดูกาลนี้ New Togetherness this season แล้วยังเน้นด้วยว่าคุณจะบอกได้เลย you can tell ซึ่งมันแสดงว่าไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวของเขา แต่มันเป็นสิ่งที่แบบคนข้างนอกก็สังเกตเห็นได้จริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขายังให้เครดิตกับ กัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมในทีมของเรา แล้วก็การที่ทีมมีการพูดคุยกันเพื่อกลับสู่เส้นทางเดิม นอกจากนี้เขายังชี้ไปที่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่เราเพิ่มเข้ามาในทีม ว่าเป็นส่วนสำคัญที่นำมาซึ่งความกระหายและความสามัคคีที่แท้จริง real hunger and togetherness ลองดูเป้าหมายที่เขาพูดถึงสิครับ พยายามเป็นทีมที่เราเคยเป็น แล้วก็ฤดูกาลนี้เรากำลังเห็นสัญญาณเหล่านั้น คือมันชัดเจนนะครับว่าโฟกัสของเขาอยู่ที่การฟื้นตัวของทีมไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นนะ และคำพูดของกวาร์ดิโอลาเองก็สนับสนุนมุมมองนี้ไม่น้อยเลย การที่เขายินดีที่ผู้เล่นอีก 3 คนทำประตูได้ ไม่ใช่แค่เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ แล้วก็ยอมรับว่าทีมขาดประตูไปมาก We miss it a lot ในช่วงก่อนหน้านี้ มันสะท้อนว่าปัญหาและการแก้ปัญหาเนี่ยมันถูกมองในภาพรวมของประสิทธิภาพเกมรุกทั้งระบบเลย ดังนั้นนะครับ แม้ว่าปัจจัยส่วนตัวของโฟเดนจะมีส่วนสำคัญจริงๆนั่นแหละ แต่ผมเชื่อว่าสภาพแวดล้อมของทีมที่แข็งแกร่งขึ้น มีความสามัคคีมากขึ้นนี่แหละครับ ที่เป็นเวทีสำคัญแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนหลักให้เขากลับมาเปล่งประกายได้อีกครั้ง
อืมเข้าใจประเด็นเรื่องทีมที่คุณยกมานะคะ แต่ดิฉันคิดว่าเรากำลังจะลดทอนความสำคัญของประสบการณ์ส่วนตัว ที่โฟเดนเขาเน้นย้ำไปหรือเปล่าคะ ลองกลับมาดูที่การตีความคำว่ายากลำบากกับความสุขของเขาอีกทีนะคะ เขาไม่ได้แค่บอกว่าทีมผลงานไม่ดี แต่เขาใช้คำว่าปัญหาทางจิตใจ
ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะคะ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในตัวเขาเอง แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่น การที่เขากลับมามีความสุขแล้วก็เล่นด้วยรอยยิ้มได้อีกครั้งเนี่ย มันจะเหมือนการปลดล็อกพันธนาการจากข้างใน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ดิฉันไม่ได้บอกว่าบรรยากาศทีมไม่สำคัญนะคะ แต่มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการที่นักเตะคนสำคัญอย่างโฟเดนกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ มากกว่าที่จะเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่าคะ
ตัว แต่ในขณะเดียวกันโฟเดนก็พูดเองนี่ครับว่า ปีที่แล้วมันยากลำบากไม่ใช่แค่สำหรับตัวผมเอง ประโยคนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับว่า ความยากลำบากนั้นเนี่ยมันแผ่กระจายไปทั้งทีม ซึ่งก็น่าจะมาจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังของซิตี้ในภาพรวมถูกไหมครับ ดังนั้นความสุขที่กลับมา มันอาจจะไม่ได้ผุดขึ้นมาเองจากภายในตัวโฟเดนอย่างเดียวก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนของบรรยากาศทีมที่ดีขึ้น ความเชื่อมั่นที่กลับมาสู่ทีมโดยรวมพอทีมเริ่มกลับมาชนะ เริ่มเล่นได้เข้าที่เข้าทาง มันก็ย่อมส่งผลบวกต่อสภาพจิตใจของนักเตะทุกคนใช่ไหมครับ ความสุขของโฟเดนจึงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโมเมนตัมเชิงบวกของทีม มากกว่าจะเป็นแค่เรื่องส่วนตัวล้วนๆนะครับ
ดิฉันเข้าใจนะคะว่าปัจจัยภายนอกมันส่งผลกระทบ แต่ดิฉันอยากจะตั้งคำถามกลับไปว่า ถ้าปัจจัยทีมมันสำคัญที่สุดจริง ๆทำไมผลงานระดับ World Class ของโฟเดนถึงเพิ่งจะกลับมาชัดเจนมากๆ ในช่วงนี้ล่ะคะ ทั้งๆที่ทีมอาจจะเริ่มมีสัญญาณบวกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ คือดิฉันยังเชื่อในพลังของปัจเจกบุคคลนะคะ ต่อให้ทีมมีความสามัคคีใหม่ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน หรือมีผู้เล่นใหม่เก่งๆ เข้ามาเสริมทัพตามที่คุณบอก ถ้าตัวนักเตะคนสำคัญอย่างโฟเดนยังติดอยู่กับปัญหาทางจิตใจ ยังขาดความมั่นใจอยู่ ดิฉันก็ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นการตัดสินใจที่เฉียบคม การจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบเหมือน 2 ประตูในเกมกับดอร์ทมุนด์นะคะ ลูกยิงเหล่านั้นน่ะมันคือผลผลิตของคุณภาพส่วนบุคคล ทักษะแล้วก็สัญชาตญาณที่อยู่ในจุดสูงสุดจริง ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่กวาร์ดิโอลาก็ยังต้องชมเรื่องความพยายามส่วนตัว แล้วก็คุณภาพใน final third ของโฟเดนเป็นพิเศษเลยนะคะ มันคือการยอมรับในศักยภาพของตัวนักเตะเอง ไม่ใช่แค่ผลงานของระบบอย่างเดียวนะคะ
แน่นอนครับ คุณภาพส่วนบุคคลของโฟเดนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้อยู่แล้ว เขาคือหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์สูงสุดของยุคนี้เลยก็ว่าได้ แต่ประเด็นของผมคือ พรสวรรค์นั้นนะครับ มันต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อจะเบ่งบานได้อย่างเต็มที่ การที่โฟเดนอุกษา เอ่ยถึงความสามัคคีใหม่ บทบาทของกัปตัน แล้วก็อิทธิพลของผู้เล่นใหม่อย่างเจาะจงเรือเนี่ย มันบอกเราว่าในมุมมองของเขาเอง ปัจจัยเหล่านี้มันสำคัญนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือคำพูดลอยๆ มันคือองค์ประกอบที่เขารู้สึกได้ว่ามันช่วยยกระดับทั้งทีมและตัวเขาเองให้กลับมาสู่จุดที่ควรจะเป็น ลองคิดดูสิครับ ถ้าบรรยากาศทีมยังคงตึงเครียดเหมือนช่วงปีที่ยากลำบากสำหรับทุกคนที่เขาพูดถึงเนี่ย เราจะได้เห็นโฟเดนที่กล้าเล่น กล้าแสดงออก กล้าที่จะเล่นด้วยรอยยิ้มแบบนี้หรือเปล่า ผมจึงมองว่าปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ตัวประกอบนะครับ แต่มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ที่ทำให้โฟเดนกลับมาเป็นโฟเดนคนเดิมที่เราเคยเห็น น้ำหนักของมันจึงมีมากกว่าแค่เรื่องสภาพจิตใจส่วนตัวเพียงอย่างเดียวนะครับ
แต่ถ้าสภาพแวดล้อมคือตัวเร่งปฏิกิริยาหลักจริง ๆ เนี่ยทำไม Pep Guardiola ถึงพูดว่าโฟเดนอยู่ที่นั่นแล้ว he is already there ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาระเบิดฟอร์มยิง 2 ประตูในเกมกับดอร์ทมุนด์ล่ะคะ สำหรับดิฉันนะคะคำพูดนี้มันสำคัญมาก มันเหมือนเป็นการประทับตราจากโค้ชเลย ที่เห็นนักเตะในการฝึกซ้อมทุกวัน ว่าในสายตาของเขาเนี่ยโฟเดนได้กลับมาสู่จุดที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว ทั้งในแง่ของทัศนคติ ความมุ่งมั่น แล้วก็คุณภาพการเล่น มันคือการประเมินตัวบุคคลโดยตรง ก่อนที่ผลงานในสนามที่เป็นรูปธรรมจะตามมาด้วยซ้ำนะคะ มันบ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงภายในตัวโฟเดนมันเกิดขึ้นแล้วก็สมบูรณ์แล้ว ในมุมมองของคนที่ใกล้ชิดที่สุด ไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามค่ะ
ผมกลับตีความคำพูดอยู่ที่นั่นแล้วของกวาร์ดิโอล่าในบริบทที่เชื่อมโยงกับทีมมากกว่านะครับ คืออยู่ที่นั่นแล้วในฐานะนักเตะคนสำคัญ ที่จะกลับมาช่วยทีมได้อย่างเต็มศักยภาพอีกครั้ง อย่าลืมสิครับว่ากวาร์ดิโอล่าพูดเรื่องนี้ควบคู่ไปกับการแสดงความยินดีที่ ผู้เล่นอีก 3 คนทำประตูได้ไม่ใช่แค่เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็การยอมรับว่าทีมขาดประตูไปมากในช่วงก่อนหน้านั้น คือมันแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายหลักของเขาคือการทำให้เกมรุกของทีมกลับมามีความหลากหลาย และก็อันตรายรอบด้าน การที่โฟเดนกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีเนี่ย มันจึงเป็นส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาของทีมโดยรวม การบอกว่าอยู่ที่นั่นแล้ว อาจจะหมายถึงการกลับมาเป็นอาวุธสำคัญในเกมรุกของทีมตามที่คาดหวังได้แล้ว มากกว่าจะหมายถึงแค่สภาพจิตใจส่วนตัวที่ฟื้นฟูขึ้นมาเพียงอย่างเดียวนะครับ มันคือการกลับมาแบบ พร้อมใช้งานในแผนการเล่นของทีมอีกครั้งนั่นเอง
นั่นก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะคะ แต่ดิฉันก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า เราอาจจะกำลังมองข้ามความหนักหนาของคำว่าปัญหาทางจิตใจที่โฟเดนใช้หรือเปล่าคะ คือถ้ามันเป็นแค่ความผิดหวังตามปกติจากผลงานทีมที่ไม่ดี มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น แต่นี่เขาใช้คำที่แบบค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ซึ่งบ่งบอกถึงความท้าทายส่วนตัวที่อาจจะลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ ผู้เล่นแต่ละคนก็รับมือกับความกดดันและความผิดหวังแตกต่างกันนะคะ การที่เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคภายในใจตรงนี้ได้ แล้วกลับมาแสดงออกถึงความสุขในการเล่นได้อีกครั้ง มันคือชัยชนะส่วนบุคคลที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งดิฉันเชื่อว่ามันเป็นพลังขับเคลื่อนหลักที่ส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มในสนามที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การถูกพยุงโดยทีม แต่เป็นการที่เขาแข็งแกร่งขึ้นจากภายในด้วยตัวเองค่ะ
ครับผมไม่ได้ต้องการจะลดทอนความสำคัญของการต่อสู้ส่วนตัวของเขานะครับ ผมแค่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่แยกออกจากบริบทของทีมได้ยากมากๆจริง ๆ ความผิดหวังจากผลงานโดยรวมของซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกคนในทีม มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหาทางจิตใจของโฟเดนมันหนักหนาขึ้นก็ได้ ในทางกลับกัน การที่ทีมเริ่มส่งสัญญาณที่ดีขึ้นในฤดูกาลนี้ มีความสามัคคีใหม่ มีความกระหายอย่างที่เขาพูดถึงเนี่ย มันก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยบรรเทา แล้วก็สนับสนุนให้เขาก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ง่ายขึ้น มันเหมือนเป็นวงจรที่ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับ ฟอร์มของทีมส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะ และสภาพจิตใจของนักเตะคนสำคัญอย่างโฟเดนก็ส่งผลต่อฟอร์มของทีมเช่นกัน ผมจึงมองว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งสองปัจจัย มากกว่าที่จะให้น้ำหนักไปที่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ
ดูเหมือนว่าเราจะยังคงมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่นะคะ ในเรื่องของน้ำหนักความสำคัญระหว่างปัจจัยส่วนบุคคล กับปัจจัยทีมสำหรับดิฉันนะคะ ก็ยังคงยืนหยัดในมุมมองเดิมค่ะ ว่าแม้สภาพแวดล้อมในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลย แล้วก็มีส่วนช่วยเกื้อหนุนอยู่บ้าง แต่แก่นแท้ของการกลับมาสู่ฟอร์มระดับโลกของฟิลโฟเดนครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่การที่เขาเอาชนะความท้าทายภายในใจ ค้นพบความสุขและความมั่นใจในการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง แล้วก็กลับมาเล่นด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดปล่อยศักยภาพอันยอดเยี่ยมของเขาออกมาในสนามค่ะ
ส่วนผมก็ยังคงให้น้ำหนักกับบริบทของทีมเป็นสำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของโฟเดนที่เราเห็นนั้นน่ะ มันถูกหล่อเลี้ยงและก็ส่งเสริมโดยบรรยากาศของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีใหม่ แล้วก็ความกระหายที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ปัจจัยสนับสนุนจากทีมไม่ว่าจะเป็นภาวะผู้นำของกัปตัน การเข้ามาสร้างความแตกต่างของผู้เล่นใหม่ หรือทิศทางโดยรวมของทีมที่เริ่มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เอื้อให้โฟเดนได้กลับมาเฉิดฉาย และอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าปัจจัยส่วนบุคคลในการอธิบายปรากฏการณ์นี้นะครับ
ค่ะ ก็ไม่ว่าข้อสรุปจะเป็นอย่างไรนะคะ ดิฉันคิดว่าการที่เราได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองที่แตกต่างกันในวันนี้ โดยอ้างอิงจากหลักฐาน แล้วก็คำพูดของบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรง ก็ช่วยเราเห็นภาพที่ซับซ้อนของการกลับมาสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของฟิลโฟเดนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่มีคำตอบง่ายๆเพียงหนึ่งเดียวจริง ๆ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ การพิจารณาทั้งปัจจัยระดับบุคคลแล้วก็ระดับทีมทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องราวของโฟเดนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีประเด็นที่น่าติดตามต่อไปอีกมากเลย ทั้งโอกาสในการกลับไปมีบทบาทสำคัญในทีมชาติอังกฤษ ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลที่อาจจะเข้ามา หรือแม้กระทั่งเกมใหญ่สุดสัปดาห์นี้ที่จะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งก็จะเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้งสำหรับทั้งตัวเขาแล้วก็ทีมครับ